สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ เจอกันคลิปนี้ป้าเล็กก็พาเพื่อนๆมาชมดอกว่านสวยๆหวานๆนะคะ นี่เขากำลังมีความสวยงามมากๆก็เลยรีบนะคะ พาเพื่อนๆมาชมก่อนเนาะ เรามาชมกันต่อเลยนะคะ นี่คือ ก้านดอกของว่านรางเงินเนาะ ว่านรางเงินเขาจะออกดอกอยู่ซอกใบนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือกาบใบ อันนี้คือก้านดอกไม่ใช่ลำต้นเนาะ อ่า ก้านดอกก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มีความแบนๆกลมๆผสมผสมกันอยู่เนาะ ความสูงของก้านดอกก็จะสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ก้านดอกที่อยู่ด้านบนแล้วก็จะมีความกลมขึ้นมาเนาะ ในหนึ่งก้านดอกนี่นะคะ เพื่อนๆเขาก็จะมีดอกย่อยนะคะ นี่ดอกย่อย อันนี้คือเขาเรียกว่าดอกย่อยเนาะ ดอกย่อยแบบนี้ สี่ถึงห้าดอกในหนึ่งก้านดอกเนาะ แต่ของป้าเล็กก็คาดว่าน่าจะได้แค่สองนี่ค่ะหมดแล้วค่ะ เขาก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนาะ มันไม่ได้รับแสงแดดเต็มที่นะคะ ว่านสีทิศ ว่านรางเงินนะคะ ว่านรางทองเขาก็จะเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดมากๆ อยู่แดดเต็มวันดอกเขาก็จะ มีสีสันที่สวยสดใสนะคะ นี่จะเป็นด้านหลังดอกนะคะ เพื่อนๆ ด้านหลังก็ ลักษณะดอกเขาก็จะคล้ายๆกลวย คล้ายๆดอกลำโพงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของดอกกันเนาะ ดูด้านหลังดอกไปแล้ว ทีนี้เรามาชมด้านหน้าของดอกกันนะคะ ด้านหน้าของดอกนะคะแล้วเขาคือกลีบดอกเนาะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหกกลีบเนาะ พื้นนะคะ พื้นดอกของเขานะคะ สีพื้นจะเป็นสีขาว แล้วก็มีลายนะคะ ลายดอกเป็นสี แดงอมชมพูเนาะ ก็จะเป็นแดงๆชมพูชมพูนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ก็จะมีความสวยงามมากๆเนาะ ตรงตรงกลางนี่นะคะ เพื่อนๆสังเกตดูเนาะ กลางกลีบดอกเนาะ ก็จะมีสีขาวคาดตัดนะ สวยงามมากๆนะคะ เพื่อนดูส่องดูนะคะ อ่ะ ในหนึ่งดอก นะคะ ก็จะมีเกสรตัวผู้เนาะ อยู่ด้วยกันถึงหกเกสรนะคะ นี่ก็จะมีความสวยงามเนาะ เราก็ได้ชื่นชมความงามของดอก ดอกของว่านรางเงินกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำความรู้จักเพิ่มเติมกันนะคะสำหรับว่านรางเงินเนาะ ว่านรางเงินเขาก็จะเป็น อ่า ไม้นะคะ ไม้ล้มลุกที่มีอายุยาวหลายปีเนาะ ความสูงของเขาก็จะ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ มีลำต้นที่เป็นหัวอยู่ใต้ดินนี่เลยนะคะ ถอนขึ้นมาไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลำต้นของว่านรางเงินเนาะ ว่านรางเงินนะคะ ว่านสีทิศ ว่านรางทอง หรือว่าว่านรางนาค ว่านนางคุ้มนะคะ ก็จะมีลักษณะหัวที่เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกับหัวหอมนะคะก็จะขยายพันธุ์ด้วยหัวนี่เนาะหัวหรือว่าลำต้นนะคะจะเป็นชนิดเดียวกันนะคะสำหรับว่านรางเงินนี่นะคะ ว่านรางเงินเขาก็ ใบของเขานะคะก็จะเป็นใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับเนาะ รูปขอบขนานกว้าง สามถึงสี่ เซนติเมตรนะคะความยาวของใบนะคะ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรปลายใบมนแผ่นใบสีเขียวเป็นมันนะคะมีสี มีเส้นสีขาวนะคะ มีเส้นสีขาวขนาดใหญ่คาดอยู่ตรงกลางใบเนาะเพื่อนๆก็ดูตามไปเลยนะคะนี่นะคะ ขอบใบเรียบเนาะ ใบของเขานะคะก็จะมีความรู้สึกว่าใบหนาๆนะคะเรียบๆเนาะก็จะให้ความรู้สึกคล้ายๆแผ่นหนังนะคะ สำหรับใบของว่านรางเงิน วิธีการขยายพันธุ์ของว่านรางเงินนะคะก็จะเหมือนว่านอื่นๆเนาะก็จะขยายพันธุ์ด้วย ลำต้นหรือว่าหัวของเขานี่นะคะเราก็สามารถนำหัวของเขานี่ไปฝังนะคะแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเขาก็จะแตกนะคะแตกลูกแตกหลานออกมาเนาะจากกลีบเนี่ยค่ะกลีบของเขานี่นะคะตรงนี้เนาะ ก็จะมีหัวนะคะแทรกแซงขึ้นมาก็ลักษณะจะคล้ายๆกับว่ายว่านรวยล้นฟ้าเพชรฉลูกันเนาะเขาก็จะแตกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ หัวหัวเล็กๆนะคะลำต้นใหม่ก็จะแตกแทรกขึ้นมาเนาะ ก็จะขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนะคะปลูกง่ายโตเร็วนะคะเป็นพืชที่ชอบดินร่วนซุยนะคะ ปุ๋ยที่ใช้ควรจะเป็นปุ๋ยคอกดีที่สุดนะคะสำหรับว่านเนาะใช้ปุ๋ยคอกนะคะก็จะทำให้ ว่านของเราเจริญงอกงามนะคะ ว่านรางเงินนะคะเขาก็จะชอบน้ำปานกลางนะชอบแสงแดดเต็มวันนะคะถ้าใครมี พื้นที่นะคะให้เขาอยู่ได้แสงแดดเต็มวันนะคะเขาก็จะ มีความแข็งแรงแล้วก็สวยงามเนาะดอกของเขาจะสวยมากกว่าที่จะอยู่แดดรำไรนะคะเพื่อนๆด้านความเชื่อนะคะเขาก็เชื่อกันว่าผู้ที่ปลูกว่านเนาะก็จะช่วยทางด้าน เมตตามหานิยมเพิ่มเสน่ห์ให้แก่ผู้ปลูกนะคะการเจรจาธุรกิจนะคะก็จะเจรจาได้สำลิดผลราบรื่นนะคะค้าขายก็จะค้าขายดีมีกำไรนะคะสำหรับผู้ที่ปลูกว่านรางเงินไว้ที่บ้านเนาะก็จะปลูกไว้อยู่หน้าบ้านหรือว่าหน้าร้านห้างร้านกิจการต่างๆนะคะก็จะนิยมปลูกว่านรางเงินนี่เนาะเอาไว้อยู่หน้าบ้านหน้าร้านนะคะ สำหรับว่านรางเงินเนาะนอกจากเขาจะเป็นพืชที่มีความมงคลและก็มีดอกที่สวยงามแล้วนะคะด้านสมุนไพรนะคะที่เขานำไปใช้ในสมัยโบราณเนาะเขาก็จะนำหัวของว่านรางเงินนี่นะคะไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมาตำนะคะให้ละเอียดเนาะตำให้ละเอียดแล้วก็นำไปพอก แผลสด พอกฝีนะคะฝีหนองเนาะ สมัยนี้เราก็จะไม่ค่อยเจอกันแล้วนะคะคนที่เป็นฝีเนาะ สมัยโบราณนะคะก็ จะไม่มียาไม่มีแผ่นกอเอี้ยมาปิดเหมือนสมัยปัจจุบันนะคะเขาก็จะนำหัวว่านหรือว่าพืชสมุนไพรชนิดอื่นๆที่มีฤทธิ์ในการรักษาฝีหนองเนาะก็จะนำมาตำแล้วก็พอกนะคะ เพื่อรักษาฝีหนองต่างๆเนาะ แล้วก็ยังนำหัวว่านนี่นะคะมาตำแล้วก็เอาไปพอกเนาะ แก้นะคะเคล็ดขัดยอกเนาะมีอาการเคล็ดขัดยอกก็จะใช้หัวว่านนี้ตำแล้วก็พอกได้เหมือนกันนะคะ เราก็ได้ทำความรู้จักกับว่านรางเงินกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของช่องป้าเล็ก Channel ค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ